สวัสดีเช้าเช้าวันหยุดนะครับผมวันนี้อากาศแจ่มใสครับมีลม อากาศหนาวนิดๆนะครับผม นี้ผมจะมาแนะนำวัสดุที่ใช้ปลูกกล้วยไม้นะครับผม มีอยู่สี่ตัวอย่างครับ หนึ่งเป็นขอนไม้ครับผมสองนี่จะเป็น ขุยมะพร้าวสับ สามนี่จะเป็น มูลวัวนะครับ สี่นี่เป็นกระเช้าสีดาที่เขาตายแล้วนะครับผม ตัวอย่างแรกเลยนะครับผมเป็น ขอนไม้ครับผมขอนไม้เก่า นี่นะครับผม ตัวเนี้ย รากของเขาจะเดินดีมากเลยครับผม แต่ ตัวต้นเขาลำต้นของเขาเนี่ย จะไม่ค่อยยาวครับผมจะสั้น จะอยู่แค่สองคืบเองครับประมาณสองคืบ แล้วก็ปลายยอดของเขาจะกุดแล้วนะครับ นี่ครับผม ไม่ไปต่อแล้วครับผมจะสุดแค่นี้ละ ส่วนไอ้ตัวอย่างที่สองครับเป็นขุยมะพร้าวสับนะครับผมเนี่ย ขุยมะพร้าวสับ ตัวนี้รากของเขาก็เดินดีนะครับผม ครับผม เดินดีมาก ส่วนลำต้นของเขาเนี่ย ลำต้นของเขาอยู่ที่ประมาณศอกเดียวนะครับผม ปลายยอดของเขาก็ จะกุดแล้วเหมือนกันนะครับผม เนี่ยปลายยอดกุดแล้วไม่ไปต่อแล้ว สุดแค่นี้ครับความยาว อยู่ประมาณศอกนะครับ ส่วนตัวอย่างที่สามจะเป็นกระเช้าสีดานะครับผม ครับผม กระเช้าสีดานี่นะครับเนี่ย ที่เขาตายแล้วครับ ข้างในนี้จะเป็น เป็นรากเขานะครับ นี่ครับ รากของกล้วยไม้อันนี้ จะไม่เยอะนะครับผมเนี่ย จะไม่ค่อยเห็น ส่วนลำต้นของเขา ครับลำต้นของเขาอวบอวบใหญ่นะครับผมใบ ใบนี่จะเขียวอ่อนๆนะครับไม่เขียวเข้ม ส่วนปลายยอดของเขา นะครับผมปลายยอดของเขายังไม่สุดนะครับจะไปต่อได้อีก อันนี้ความยาวของของลำนี้ น่าจะประมาณ เมตรกว่าได้แล้วครับผม ส่วนตัวอย่างที่สี่นะครับเป็นมูลวัวนะครับมูลวัว นี่นะครับมูลวัวล้วนนะครับไม่มีผสม ขุยมะพร้าวหรือว่าใบไม้ ครับผม ตัวเนี้ย รากไม่ไม่ค่อยเดินเลยนะครับผม เนี่ยไม่มีรากเดินออกมาให้เห็นเลยครับ แต่มาดูที่ลำต้นครับผม ลำต้นเขา อวบใหญ่มากเลยครับผม ใบของเขาเนี่ยจะเขียวเข้มนะครับตัวนี้ ส่วนปลายยอดของเขาเนี่ยนี่ครับ ยังเดินต่อได้อีก อันนี้ ผมไม่ได้รดน้ำมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับผม เนี่ย พร้อมกันทั้งหมดนะครับ เนี่ยทั้งสี่ตัวอย่างเนี่ยที่ผมแนะนำมาเนี่ย อันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ แต่ตัวนี้ มูลวัวล้วนเนี่ยครับเขายังเขียวเข้ม ยอดของเขายังเดินต่อนะครับ เนี่ย เนี่ยปลายยอดของเขานะ ยังไม่สุดยังสามารถที่จะไปต่อได้อีก นี่ความยาวของเขาเมตรกว่าเหมือนกันแล้วครับ เท่ากับกับตัวกระเช้าสีดาเลยครับ ครับผม นี่ผม ห้อยให้ดูระดับใกล้เคียงกันเลยนะครับ ครับผม อันนี้จากการที่ผมได้สังเกตมานานแล้วนะครับ กล้วยไม้ตัวที่รากเขาเดินอย่างเงี้ยแสดงว่าอาหารเขาไม่เพียงพอนะครับผมเขาเลยต้องเดินรากเพื่อไปหาอาหารสารอาหาร ส่วนตัวไหนที่ อาหารเขามีเพียงพอแล้วจะไม่ค่อยเห็นรากเขานะครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวอย่างที่ผมแนะนำมาเนี่ยคือสองตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับ คือมูลวัวนะครับมูลวัวกับ ตัว กระเช้าสีดาเนี่ยครับที่เขาตายแล้วเนี่ย เอามาเป็น วัสดุที่ใช้ปลูกกล้วยไม้เรานะครับ การเจริญเติบโตเขาจะดีมากครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ